โปรเจคเตอร์พกพารุ่นใหม่ล่าสุด ภาพความคมชัดระดับ 4K ไป unbox กัน แพ็คใส่กล่องมาอย่างดี Unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งชุดก็จะมีโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น P30 Pro รีโมทคอนโทรล สายไฟ และคู่มือ อันนี้เป็นทางด้านหน้า ตรงนี้เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ที่หมุนปรับความคมชัด มีขาตั้งให้ ด้านล่างเป็นกันลื่น ขาตั้งสามารถหมุนปรับมุมปรับองศาได้ ฉายเข้าผนังบ้านได้ ฉายขึ้นเพดานได้ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ช่องเสียบสาย HDMI ช่องเสียบสายแจ็คหูฟัง ช่องเสียบ USB ช่องเสียบสายไฟ รูลำโพง ช่องระบายอากาศ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เริ่มใช้งานกันเลยนะครับ ตอนนี้เปิดจอโปรเจคเตอร์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ภาพคมชัดสวยแบบนี้เลยนะ รองรับภาพได้ใหญ่สุดอยู่ที่ 130 นิ้วเลยนะครับ อันดับแรกเราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ไปที่ Setting เลือกไปที่ Network and Internet ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีบลูทูธเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธภายนอกได้ และลองเข้า YouTube กันเลย ตอนนี้เข้ามาที่ YouTube แล้วนะ เราสามารถเลือกดูหนัง ฟังเพลง ดูซีรีส์ ดูการ์ตูน ดูสารคดี ดูกีฬาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปนะ ตอนนี้เปิดเข้ามาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ภาพสีสวยสบายตาคมชัดแบบนี้ รองรับความละเอียดมากถึง 4K เลยนะครับ และโปรเจคเตอร์มีเสียงลำโพงในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นเสียงให้ฟังนะ มีเสียงลำโพงดังๆแบบนี้ในตัวด้วยนะครับ และยังมีแอป Netflix กรอก username password แล้วก็ sign in เข้าใช้งานแอป Netflix ได้เลยนะครับ มี Google Play Store สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมได้ มีช่องทางการเชื่อมต่อแบบ HDMI เอาไว้ต่อโน้ตบุ๊กต่อคอมพิวเตอร์ เอาไว้พรีเซนต์งานประชุมงานได้นะครับ ใช้งานได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ กดเลือกซื้อสินค้าตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์